ที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงก็จะต้องดูว่ามีข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับใครบ้างได้มีการดำเนินการยกระดับการตรวจสอบขึ้นมาอย่างไร 2 จะมีการบริหารจัดการหมูเถื่อนอย่างไรที่ผ่านมามีการตรวจสอบพบว่ามีการนำซากหมูเถื่อนไปฝังกลบตามจุดต่างๆด้วยซึ่งประชาชนก็กังวลว่าจะ บริหารจัดการดูแลได้ดีหรือไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนหรือไม่อย่างเช่นที่ปราจีนบุรีนี่ก็มีการมาร้องเรียนนะครับและข้อที่3ก็คือกรรมาธิการก็ต้องดูว่ากระบวนการนำเข้าหมูเถื่อนจะเป็นผลเนื่องมาจากการเลี้ยงหมูในประเทศรวมถึงต้นทุนอาหารสัตว์ที่มีราคาสูงส่งผลให้ราคาเนื้อหมูแพงดังนั้นการนำเข้าหมูเถื่อนที่ ข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาต้นทุนถูกมากจึงเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งซึ่งกรรมาธิการก็จะมีการตรวจสอบว่าจะมีการยกระดับพัฒนาปรับปรุงให้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเข้ามาแข่งขันได้ไม่ล้มหายตายจากจนเหลือแต่กลุ่มผู้เลี้ยงรายใหญ่เท่านั้นนะครับ
ค่ะ แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะคุณไทยกรพลสุวรรณตัวแทนภาคประชาชนนะคะได้เข้ายื่นหนังสือถึงคุณศักดินัยนุ่มหนูสสตราดพรรคก้าวไกลในฐานะประธานกรรมาธิการการเกษตรสภาผู้แทนราษฎรด้วย เพื่อขอให้ตรวจสอบกระบวนการทำลายเนื้อหมูผิดกฎหมาย 4,500 ตันนะคะว่าเป็นการทำลายอย่างถูกต้องหรือเปล่า แล้วทำลายหมดไหมหรือมีการลักลอบเอาส่วนหนึ่งเอาไปขายต่อหรือเปล่านะคะคุณไทยกรเนี่ยนะคะก็ยื่นหนังสือถึงกรรมาธิการเกษตรค่ะเดี๋ยวบอกว่าหลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะคะได้สั่งให้มีการทำลายเนื้อหมูเถื่อนที่อยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบัง 4,500 ตันในทางลับซึ่งเรื่องนี้ คุณไทยกรมองว่าก็ส่อพิรุธนะคะโดยอ้างเหตุว่ามีกระบวนการต่อต้านการฝังกลบเนื้อหมูเถื่อนของกลางที่จับได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการทำงานของกรมปศุสัตว์และ DSI เอาหมูเถื่อนที่กรมปศุสัตว์ระบุว่าติดโรคไปฝังที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วฝังแค่30 ตันแล้วก็บอกว่าชาวบ้านก็ประท้วงเพราะว่ามันส่งเหม็นส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วเลยนะคะซึ่งสาเหตุที่ชาวบ้านไม่ฝังเพราะว่าไม่มีการทำประชาคมของคนในพื้นที่และเป็นการทำผิดพรบทั้งพรบสิ่งแวดล้อมพรบสาธารณสุขเรื่องของการกำจัดมูลฝอยติดเชื้อด้วยนะคะเพราะว่ากรมปศุสัตว์แจ้งว่าเนื้อหมูที่อยู่ในคลังสินค้าของท่าเรือแหลมฉบังติดโรคระบาดได้ไกลถึง259 กิโลเมตรจึงถือว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อการเลี้ยงสัตว์และการทำปศุสัตว์ในประเทศส่วนสาเหตุที่ต้องมาอาศัยอำนาจของกรรมาธิการเพราะเห็นว่าประวัติแต่ละคนที่ดูแลเรื่องการกำจัดหมูเถื่อน 4,500 ตันนั้นดูแล้วไม่โปร่งใสแล้วจะเชื่อได้ยังไงว่าจะไม่เอาหมูเถื่อนเข้ามาเวียนขายอีกค่ะแล้วก็ยังเห็นว่า 90% ที่นำหมูเถื่อนเข้ามามีการเขียนสำแดงสินค้าว่าเป็นหัวปลาแซลมอนก็เลยฝากไปยังนายกรัฐมนตรีถ้าจะกวาดล้างต้องกวาดล้างให้หมดทั้งผู้ที่มีส่วนร่วมในการนำเข้ามา โดยบอกว่าไม่ใช่ย้ายเฉพาะอธิบดี DSI แล้วคนอื่นลอยหน้าลอยตาแบบนี้ค่ะเดี๋ยวขอให้กรรมาธิการเร่งใช้อำนาจในการจัดการในเรื่องนี้ด้วยนะคะขณะที่คุณศักดินัยประธานกรรมาธิการเกษตรก็บอกว่าทางกรรมาธิการจะนำเรื่องนี้มาดำเนินการและติดตามอย่างต่อเนื่องค่ะรวมถึงจะลงไปดูกระบวนการในการทำงานว่าทำอย่างไรด้วยนะคะโดยจะเชิญ DSI มาให้ข้อมูลในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับจากสสจังหวัดร้อยเอ็ดพรรคไทยสร้างไทยคือนายชัชวาลแพทยไทยนะครับในฐานะกรรมาธิการการเกษตรของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook เรื่องหมูที่ไม่หมูนะครับเนื้อหาเนี่ยโอ้พูดถึงรายละเอียดที่มันเป็นปมปัญหาหลายๆต่อหลายเรื่องเลยนะครับ โดยคุณชัชวาลเนี่ยนะครับบอกว่าปัญหาหมูเถื่อนเนี่ยนะครับเขาเคยได้อภิปรายถึงเรื่องนี้ในสภาจนเป็นประเด็นเกิดขึ้นจนกระทั่งรัฐบาลรับลูกเร่งแก้ไขปัญหาการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนเป็นการด่วนนะก็ได้มีการติดตามประเด็นนี้อย่างต่อเนื่องและก็ได้เข้าพูดคุยกับกลุ่มผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยในภาคอีสานเพื่อหาต้นเหตุหมูเถื่อนอย่างจริงจังและก็มาตรการเยียวยาของผู้เลี้ยงหมูจนได้ข้อสรุปมาเป็น3ปัญหา3มาตรการ ปัญหาที่1นะครับเอาปัญหาก่อนนะครับ3ปัญหาด้านต้นทุนผู้เลี้ยงหมู เขาบอกว่า1เนี่ยต้นทุนค่าหัวอาหารหมูในประเทศไทยสูงกว่าหมูเถื่อน2เท่ายกตัวอย่างเช่นหมูจากบราซิลที่ส่งมาที่ไทยเนี่ยมีต้นทุนเฉลี่ยเพียง40บาทต่อกิโลกรัมในขณะที่ผู้เลี้ยงในไทยต้องแบกต้นทุนถึง90บาทต่อกิโลกรัมเท่าตัวเลยนะครับ
โอ้ค่ะ
ทำให้ไม่สามารถแข่งขันได้2ราคาอาหารสัตว์ในไทยสูงเพราะถูกควบคุมทำให้มีทุนใหญ่ไม่กี่รายผูกขาดการนำเข้าอาหารสัตว์เช่นข้าวสาลีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ผู้ค้ารายย่อยไม่มีอิสระในการนำเข้าแม้ว่าราคาในต่างประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะถูกกว่าในไทยก็ตาม 3 เกษตรกรต้องซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สูงกว่าคนลาวเกือบ3เท่าราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในไทยสูงถึง12บาทในขณะที่สปป.ลาวราคาเพียง4บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นหากรายย่อยสามารถนำเข้าได้ก็จะทำให้ต้นทุนในส่วนนี้ลดลงและแข่งขันได้ ส่วน3มาตรการที่ผู้เลี้ยงหมูต้องการนะครับ1ก็คือขอให้รัฐเนี่ยมีมาตรการช่วยเหลือเรื่องต้นทุนค่าอาหารสัตว์โดยศึกษาและส่งเสริมการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ในประเทศเช่น ข้าวพันธุ์เบญจมุกซึ่งให้ผลผลิตต่อไร่สูงถึง 1,500 กิโลกรัมต่อไร่ 2. ภาครัฐต้องส่งเสริมศักยภาพเกษตรกรโดยกำหนดนโยบายให้ผู้ประกอบอาชีพเลี้ยงสุกรเช่นการลดภาษีวัตถุดิบในการผลิตอาหาร หรือพิจารณาเปิดให้โอกาสรายย่อยสามารถสั่งซื้อหรือนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศได้ภายใต้การควบคุมของรัฐซึ่งจะช่วยลดปัญหาเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูรายย่อยถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายทุนซึ่งมีภาครัฐเป็นผู้สนับสนุนได้ 3. ข้อเรียกร้องเร่งด่วนก็คือขอให้รัฐเนี่ยปล่อยสินเชื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่เกษตรกรที่ยังมีหมูอยู่ในมือ หรือปัญหาการส่งออกส่วนเกินของ 3 บริษัทใหญ่ เพื่อไม่ให้หมูล้นตลาดภายในประเทศ การทำหมูหันวันละ 5,000 ตัวเพื่อตัดวงจรหมูในระยะสั้น เป็นเวลา 3 เดือน โดยรัฐบาลชดเชยให้ตัวละ 400 บาท รวมถึงขึ้นทะเบียนผู้ซื้อหมูหรือโบรกเกอร์ เพื่อให้หมูอยู่ในราคากลางและจัดทำ Big Data จึงจะเป็นฐานข้อมูลภาพ รวมสำรวจประชากรหมูเพื่อควบคุมแม่พันธุ์นะครับ ซึ่งข้อเรียกร้องทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ คุณชัชวาลเนี่ยก็จะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ส่งต่อให้รัฐบาลดำเนินการแก้ไขเร่งด่วนต่อไปนะครับ
ค่ะ